น่ะลูกสาวคือบ่เห็นมายามแน่
เออ โอ้ยเขาไปเห็นงานอยู่กรุงทองกรุงเทพผมมายามแม่จะเชื่อดอกนะกันนี่
อีใดก่อนแม่นอีจิ๋มอยู่บ่
เอาเขาไม่ได้ซื้อจิมเราได้ล่ะ
เอาเขาซื้อหยังบัดนี้
อันนี้แม่สิบอกอยู่ฟัง
เอาว่ามาทำเอง
เขาชื่อว่า
ซื้อว่า
ตีน่า
บุย
คักบอ
โอ้ยจำเนียงเพิ่นค่ะ
เอออินเตอร์เนชั่นแนลคักลูกฉัน สายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุดแห่งหอนวลา
เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังกับพากันเว้าไป โอ้พี่ชายหนุ่มใจยอดรัก ขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นก็จากดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษา น้องนี้จะต่ำต้อย หอยมากมีดูหอยมีสินจึงตัดใจ จากบ้าน